4 เทคนิคเลือกแผงโซลาร์เซลล์ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด 1. เลือกแผงโซลาร์เซลล์ให้เหมาะกับงาน เช่นแผง monocrystalline จะมีขนาดกำลังดี เหมาะกับการติดตั้งบนหลังคาบ้านที่มีพื้นที่จำกัด 2. ดูกำลังวัตต์ของแผงที่ผลิตได้ ก่อนเลือกแผงต้องรู้ก่อนว่าเรามีความต้องการใช้กระแสไฟฟ้าเท่าไหร่ แผงวัตต์ประมาณไหนที่จะเหมาะสมต่อความต้องการของเรา ข้อมูลนี้จะสามารถให้เจ้าหน้าที่นำไปคำนวณพร้อมออกแบบการวางแผงให้ถูกต้อง และตรงกับความต้องการใช้งานมากที่สุด 3. เลือกชนิดของแผงโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันแผงที่เป็นที่นิยมมากที่สุดคือแผง monocrystalline แม้จะมีราคาที่สูงกว่าแผงชนิดอื่นๆ แต่จะสามารถผลิตไฟในที่ที่มีแสงน้อยได้ดีกว่า และมีอายุการใช้งานนาน 25-40 ปีเลยทีเดียว 4. ความน่าเชื่อถือของผู้ผลิต อย่างที่รู้กันว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์เราจะใช้งานได้นานถึง 25 ปีขึ้นไป ดังนั้นหากเจอบริษัทที่ไม่มีมาตรฐานปิดบริษัทหนีลูกค้าก็จะทำให้เกิดความเสียหายและความเดือดร้อนได้ในภายหลังเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงรักษานั่นเอง แต่ถ้าคุณติดโซลาร์เซลล์กับเรย์มั่นใจได้เลยว่าเราจะช่วยดูแลระบบโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้าไปแบบยาวๆ เพราะเรย์เป็น partner กับ Solar PPM บริษัทที่มีโรงงานผลิตแผงแห่งแรกในประเทศไทย เปิดมานานเป็น 10 ปี มีผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์คอยดูแลลูกค้าทุกขั้นตอน